สวัสดีพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงานที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้สภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย และเครือข่ายประกันสังคมคนทำงาน ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับ เพื่อพิจารณาปัญหาพี่น้องผู้ใช้แรงงานในช่วงสถานการณ์ เกิดระบาดนะโควิด -19 ตั้งแต่ปลายปี 2563 จนถึงปัจจุบัน ทำให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ สถานประกอบการหลายแห่งถูกปิดตัว นะครับ แล้วก็มีการเลิกจ้าง ลอยแพลูกจ้างเป็นจำนวนมากนะฮะทำให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ โดยทางรัฐบาลก็มีการเยียวยาบ้างเป็นบางส่วนนะครับ ดังนั้นวันนี้มติของเครือข่ายประกันสังคมคนทำงาน สภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย จึงเสนอต่อรัฐบาลในวันแรงงานแห่งชาติ โดยเฉพาะข้อที่1นะครับให้รัฐบาลเนี่ยนะครับจัดตั้งโรงพยาบาลประกันสังคม เพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ก็จะเกิดโควิดนะครับโรงพยาบาลต่างๆนะจะเป็นภาครัฐ นะครับจะโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ก็จะมีปัญหาในบริหารจัดการบางส่วน แต่ถ้าผู้ประกันตนเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 20 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับรวมมาตรา 40 ด้วย ถ้าเรามีโรงพยาบาลของเราเองเนี่ยการบริหารการเข้าถึงสิทธิ์ก็ จะได้ดีและจะมากขึ้น อันนี้ก็คือเหตุผลในที่เรายื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลให้มีการตั้งโรงพยาบาลประกันสังคม ส่วนข้อที่2นะครับ เนื่องจากเกิดภาวะทางเศรษฐกิจนะครับ มีการปิดกิจการ มีการเลิกจ้าง แรงงานนี่นะครับ ถึงเราจะมีกองทุนประกันสังคมเรื่องบำนาญชราภาพ เราก็จะเอาเงินของเราใช้ออกมาไม่ได้ แต่ถ้าเรามีธนาคารแรงงาน เราก็สามารถนะครับกู้นะครับ หรือจะ กู้ของธนาคารแรงงานได้โดยเร็วนะครับ ซึ่งเป็นเงินของเราเองนะฮะโดยใช้งบนะครับกองทุนประกันสังคมเรามาประเดิมก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเสนอจากพี่น้องผู้ใช้แรงงานของสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาคปคเนื่องจากว่าตอนนี้ แบงก์ต่างๆของ ทาง แบงก์พาณิชย์ต่างๆเนี่ยครับเราเข้าไปสู่การกู้นะครับ เพื่อจะมาใช้จ่ายนะดำรงชีพเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะมีกฎเกณฑ์ระเบียบเยอะ แต่ถ้ามีธนาคารของเราเองเนี่ยผมคิดว่าผู้ประกันตนผู้ใช้แรงงานเนี่ยก็สามารถที่เข้าถึงแหล่งเงินตัวเองได้โดยไวนะครับทันต่อสถานการณ์นะส่วนข้อที่3นะครับ ขอให้ปฏิรูประบบประกันสังคมเพิ่มสิทธิประโยชน์นะฮะกรณีนะครับ เช่นมาตรา33เนี่ยปัจจุบันนี้มาตรา33เนี่ยถ้ากรณีเราหมดนะครับสิทธิ์หมดสิ้นการเป็นลูกจ้างผู้ประกันตนเนี่ยนะถ้าส่งเงินครบ180 เดือน อายุ55 ปีเนี่ย ผมยกตัวอย่างเงินเดือน 15,000 คูณด้วย 20% ฐานต่ำสุดของประกันสังคมก็จะอยู่ที่ 3,000 บาท ไอ้ 3,000 บาทตอนนี้มันไม่พอฮะนะครับ เราจึงขอขยายฐานเนี่ยจาก 3,000 บาทเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับ ของผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิประโยชน์เรื่องบำนาญชราภาพ ในส่วน มาตรา 39 มาตรา 39เนี่ยคนที่อยู่มาตรา 39 ได้ต้องอยู่ในผู้ประกันตนมาตรา 33 12 เดือนครบออกมาแล้วออกมานะครับประกอบอาชีพอิสระ ดังนั้นมาตรา 39 คนที่เป็นอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับเกือบ200,000 2 ล้านคนเนี่ยนะครับประมาณ 2 ล้านคนเนี่ย นะครับไม่ได้อยู่ในระบบของบำนาญชราภาพนะครับเขาส่งมานะครับ14 15 ปีเนี่ยอย่างครับออกไปเนี่ยเข้าอยู่มาตรา 39 ก็ไม่ได้เข้าออโต้ไปบำนาญชราภาพเลย ดังนั้นเราจึงเรียกร้องให้สำนักงานประกันสังคมรัฐบาลเนี่ยให้มาตรา 39 ได้รับบำนาญด้วย ก็เป็นบำนาญเขาเรามาจ่ายเงินสมทบมาตรา 39 432 บาทเขาจะมีเงินยังชีพต่อไปได้ในส่วนหนึ่งของเบี้ยบำนาญชราภาพอันนี้ก็สิ่งที่อยากให้ทางรัฐบาลนะครับประกันสังคมมีการแก้ไข และก็ขยายฐานนะฮะเงินสมทบปัจจุบันนี้เงินสมทบเนี่ยเราจ่ายต่ำสุดอยู่ที่ 1,650 บาท นะครับขยายให้เป็น 4,800 ตัวเลข 4,800 ก็คือฐานค่าจ้างขั้นต่ำมาตรา 39 ที่เราจ่ายอยู่ 432 บาท นะครับในส่วนฐานแม็กซิมัมจาก 15,000 ก็เป็น 20,000 นะครับถ้าเราเก็บอย่างนี้แล้วนี่คิดว่า 5% นี่การขยายฐานอย่างนี้เงินออมก็จะมากขึ้น ผู้ประกันตนก็จะมีเงินออมนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆนะบั้นปลายของเกษียณอายุหรือเอาออกจากงานไปเขาจะได้เงินบำนาญชราภาพสูงขึ้นเหมือนกับข้อที่1นะ 5,000 บาทเป็นต้น นะครับสำหรับข้อที่4นะครับให้ตั้งกองทุนความเสี่ยงนะครับกรณีนายจ้างปิดกิจการยกตัวอย่างของบิลเลียนนะหรือไทอัมนะที่อยู่บางที ปิดกิจการไป นะครับท้ายที่สุดก็ทิ้งค่าชดเชยพันกว่าล้านให้ลูกจ้างฟ้องกันเองนะครับกับคนไทยชาวต่างชาติก็หนีไป ดังนั้นถ้าเรามีกองทุนเสี่ยงกองทุนของความเสี่ยงในกรณีค่าชดเชยนะครับนายจ้างนี่นะครับก็ต้องมีการหักเงินสมทบเป็นตั้งกองทุนไว้นะครับโดยรัฐบาลกำกับดูแลออกเป็นพรบก็ได้นะครับเพื่อจะให้ลูกจ้างได้รับเงินก้อนสุดท้ายของเขานะครับในส่วนนี้เราเรียกร้องมาหลายปีแล้วนะครับ ในข้อที่5นะครับยกเว้นนะครับการเก็บภาษีเงินก้อนสุดท้ายของลูกจ้างที่ออกจากงานไป อย่างเช่นค่าชดเชยเงินบำเหน็จนะครับตอนนี้ลูกจ้างมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราเนี่ย เชื่อไหมครับเราจ่ายภาษีทุกเดือนทุกเดือนแต่พอออกจากงานไปเนี่ยนะครับเงินค่าชดเชยก้อนสุดท้ายเราจะเสียภาษีอีกนะครับเราจะขอยกเว้นไม่ให้เก็บภาษี เพราะว่าลูกจ้างตอนทำงานอยู่ก็มีหนี้มีสินมีการส่งรถส่งบ้านถูกไหมครับก็เลยจะขอยก ภาษีตรงนี้นะครับไม่ให้เก็บภาษีนะครับในส่วนข้อที่6นะครับ ให้รัฐบาลนี่นะครับช่วยเหลือนะครับลูกจ้างตอนนี้ลูกจ้างราชการมีอยู่ทั้งหมด5ประเภทนะโดยเฉพาะลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างเหมาบริการพนักงานราชการข้าราชการลูกจ้างประจำ ดังนั้นมีลูกจ้างส่วนหนึ่งประมาณ 400,000 กว่าคนคือลูกจ้างเหมาบริการ ไม่มีประกันสังคมครับไม่มีเงินทดแทนไม่มีอะไรเลยมีแต่เงินเดือนเพียวๆจบป.ตรีป.โทมาก็เป็นลูกจ้างเหมาบริการนะลูกหลานเราเนี่ยเดือดร้อนนะครับผู้ปกครองก็ เดือดร้อนนะครับดังนั้นก็อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยบรรจุให้เขาเป็นลูกจ้างประจำหรือเป็นข้าราชการไปเลยนะครับตอนนี้มีตัวเลขที่เราได้มาอยู่ประมาณ 450,000 กว่าคนตอนนี้นะครับก็อยากจะ ฝากนะครับทางรัฐบาลนะครับพิจารณาในประเด็นนี้ด้วยนะครับในส่วนของ ข้อที่7นะครับ เรื่องสิทธิประโยชน์กรณีรักษาพยาบาลกองทุนทดแทน กองทุนนี้นายจ้างเป็นผู้จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนนะดูแลโดยสำนักงานประกันสังคมกำกับดูแลของกระทรวงแรงงาน นะครับตอนนี้ลูกจ้างที่เจ็บป่วยอุบัติเหตุเนื่องจากทำงานเนี่ย จะมีขั้นบันไดในการรักษาอยู่ถึง6ขั้นบันไดนะสูงสุดอยู่ที่2 ล้าน2 ล้านนี่ก็คือโรงพยาบาลของรัฐ แต่เนื่องจากว่าเราเริ่มต้นที่ 50,000 นะครับเพราะ เพิ่มไป 60,000 70,000 เนี่ยนะฮะไม่อยู่ในเงื่อนไขรักษาไปเนี่ยลูกจ้างก็ไปกู้หนี้ยืมสินหรือนายจ้างไม่จ่ายให้ก็มีหนี้มีสินนะเพราะมันจะความเห็นของแพทย์ต้องมีนะครับการผ่าตัดกี่ครั้งกี่ครั้งจึงจะได้วงเงิน 100,000 300,000 มันก็ทำให้ลูกจ้างลำบากดังนั้นข้อนี้เราจึงเปิดนะฮะให้มีการรักษาฟรีเหมือนกับประกันสังคมนะไม่ต้องมีการสำรองจ่ายอันนี้ก็เป็นข้อร้องของ ลูกจ้างที่ยื่นมาต่อสภาเรายื่นต่อสภาพัฒนาแรงงานคบคที่เรารับเรื่องก็มาเป็นข้อเรียกร้องนะครับข้อที่8ขอให้ รัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงแรงงานออกกฎกระทรวงนะครับให้ลูกจ้างที่มีการจ้างเหมาค่าแรงสัญญาจ้างที่ไม่เป็นธรรมตอนนี้นะครับให้ออกกฎกระทรวงให้มีการจ้างงานได้ นะครับตามอัตราส่วนนะครับของลูกจ้างมีอยู่ 20% เท่านั้นเองนะครับตอนนี้เราเปิดโอเพ่นจ้างเท่าไหร่ก็ได้ บางโรงงานในกลุ่มยานยนต์นี่นะครับลูกจ้างเหมาค่าแรงหรือสัญญาจ้างเนี่ยมากกว่าลูกจ้างประจำโดยซ้ำไปที่บอกว่าโบนัสเยอะๆนี่ไหมนะครับในที่สุดได้แต่ลูกจ้างประจำนะลูกจ้างเอาซอสสัญญาจ้างได้น้อยนิดเดียวดังนั้นข้อร้องข้อนี้เพื่อความเป็นธรรมในการจ้างงานให้เกิดสิทธิประโยชน์สูงสุดของลูกจ้างเราจึงกำหนดให้ยืดหยุ่นนะฮะให้จ้างได้แค่ 20% ของจำนวนลูกจ้างทั้งหมดนะครับลูกจ้างโรงงานนี้ 1,000 คนคุณจะจ้างสัญญาจ้างเหมาค่าแรงมาอย่าให้เกิน 20% คือ 200 อันนี้เป็นข้อเรียกร้องทั้งหมดด้วยกัน 8 ข้อ ซึ่งเราจะไปยื่นต่อท่านนายกในวันที่ 1 พฤษภาแต่วันนี้เป็นข้อสรุปนะครับทั้งเครือข่ายที่มาวันนี้นะครับมีทั้งสภาองค์การลูกจ้างนะฮะส่วนด้านหลังนี่เป็นคบคนะฮะท่านธนกิจสายโสภาก็เป็นรองประธานคบคก็มาร่วมประชุมด้วย นะครับก็อยากจะให้พี่น้องตัวแทนแต่ละแห่งนะครับที่องค์กรแต่ละองค์กรเสริมนะครับ ก็สามารถที่เพิ่มเติมได้เชิญนะ
ในนามเครือข่ายประกันสังคมคนทำงานนะครับ ก็มีการขับเคลื่อนว่าในเรื่องของ สวัสดิการและสวัสดิภาพของคนทำงาน เรื่องของความเท่าเทียมกัน แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม นี่คือหัวใจที่ทางเครือข่ายประกันสังคมคนทำงานร่วมขับเคลื่อน ในข้อเรียกร้องทั้งหมดที่ ท่านประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย ได้เรียนกล่าวไปแล้วนะครับนั่นคือ ความต้องการของพี่น้อง ที่เดือดร้อนและร้องมายังเครือข่ายประกันสังคมคนทำงาน แล้วก็ได้บรรจุให้เป็นข้อเรียกร้องที่ยื่นต่อท่านนายกรัฐมนตรี ต่อไปนะครับก็หวังว่าทางรัฐบาลคงขานรับและก็ตอบ ข้อเรียกร้องของพวกเรานะครับเพื่อความผาสุกของคนทำงานทั้งประเทศครับ
ในนามของสภาการลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย ฝากถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นหมดนะครับน้ำมัน ไข่ปลากระป๋องมาม่า ฝากค่าแรงด้วยครับ ขอให้ท่านที่นายกค่าแรง ของแรงงานนะครับว่าปัจจุบันนี้ มันสมดุลกับค่าใช้จ่ายหรือเปล่าครับสวัสดีครับ